คือตอนที่เป่าก็คือแบบว่าคือมันเริ่มแบบว่า เหมือนว่ามันเบาๆมันสบายสบายมันเริ่มเหมือนว่าความปวดมันจะไปแล้วนะเนี่ยมันจะออกแล้วนะคะ
อืม
พออาจารย์นั้นเสร็จปั๊บก็รู้เลยว่ามันดีขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าเขาจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรมันไม่หมดทีเดียวมันมีอยู่บ้างอะไรสักพักเลยค่ะแต่พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยคือ นิ่งเลยอาจารย์หายค่ะ
อืม
ดีขึ้นเลยค่ะเบาค่ะเนี่ยทุกวันตอนนี้ก็เบาอะค่ะ คุยอาจารย์วันไหนคะน่าจะเป็นวันอังคาร
อืมก่อนหวยออก
ใช่วันอังคาร ก่อนหวยออก <laughs> อาจารย์จำวันได้ก่อนค่ะเป็นวันอังคารนะคะ
<laughs> อ๋อ
ก็คุยกับอาจารย์วันพุธ
อ๋อ
ดีขึ้นเลยแบบว่าแต่วันนี้คือปิดทิ้งอาการนั้นหายไปแล้ว
อืม สาธุสาธุอ่า
หายไปเลยอาจารย์เนี่ยโล่งเลยขนาดขยับบ่าไม่ตึงแค่อะไรเนี่ยโอ้มันหายมันไม่ตึงแบบเวลา
อ่า
หนักอ่ะมันหายหนักบ่าไปเลยอาจารย์หนักบ่าช่วงไปถึงหลังอ่ะ บิวอาจารย์บิวแล้ว
อืม
บอกสาธุอาจารย์
อืม อืมโอ้โหครั้งเดียวนะ
อาจารย์ครั้งเดียว
<laughs>
บอกเบาหย่องเลย แบบ <laughs> สวัสดีนะคะก็ ขอบอกชื่อเล่นแล้วกันนะคะชื่อตุ๊กตาค่ะเป็นพยาบาลอยู่ที่ฝรั่งเศส ก็คือตัวเองเนี่ยมีปัญหา ปวดที่บ่าแล้วก็ที่แขนน่ะมาประมาณ2 อาทิตย์แล้วแล้วก็เลยแบบว่าคุยกับอาจารย์ปรึกษาอาจารย์ท่านกรุณาแบบ ช่วยเป่าออนไลน์ให้ จำได้เป่าได้ประมาณสักวันเดียวมั้งคะพอวัน รุ่งขึ้นก็รู้สึกว่าบ่าที่ตัวเองหนักมานานสักประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วมันโล่งแบบว่าเป็นปิดทิ้งเหมือนปกติที่เคยเป็นที่ไม่เคยปวดนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะที่ช่วยกรุณาเป่าผ่านออนไลน์ให้ค่ะ
อืม
ท่านดีจริงๆค่ะ
อยู่ฝรั่งเศสอยู่ปารีสใช่ไหมอยู่ที่ไหน
อยู่ปารีสค่ะอาจารย์อยู่ปารีสค่ะ
อ่า
อยู่ปารีสเลยค่ะค่ะ
อืม
ก็งานก็เนาะก็แต่พูดถึงตุ๊กตาว่าตุ๊กตาทำงานพวกนี้มันก็เหมือนได้ช่วยเหลือคนนะอาจารย์แบบว่า
อืม
เราได้เจอทุกอย่างแบบว่าก็ยินดีที่ทำอาจารย์เหมือนว่าได้ชำระล้างสิ่งเนี้ย อาบเช็ดตัวคนไข้แบบเจอแต่สิ่งที่แบบว่าอาจารย์ก็รู้ว่ามันเป็นของใช่ไหมเนาะ
อืม
คนเขาก็อาจจะแบบว่าคนต้องมีคนที่แบบใจชอบจริงๆที่จะทำอะไรเงี้ย
อืม
มันเหมือนมีใครมา กดมาทับอาจารย์แบบโอ้โหมันตึงอ่ะอาจารย์คือมันตึงแบบคอหมดเลยบ่ามันหนักมากอาจารย์ มัน คือหนักอาจารย์เหมือนใครอะไรมาทับอ่ะ
อืม
เหมือนอะไรเอาใครอะไรของมาวางมันหนักแบบว่าขนาดหันคอหันอะไรเนี่ยแบบเวลานอนลงหลังทั้งแผ่นเนี่ย คือหลังไม่เท่าไหร่แต่เป็นช่วงบ่าตรงกลางหลังนั้นหนักอาจารย์เหมือนอะไรใครเอาของมาทับอ่ะ
อื
อย่างนั้นมัน
ม
แบกอ่ะแบกเหมือนแบกคุณขึ้นบ่าอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะประมาณนั้นนะคะ
อ่า
แต่พอเป่าอ่ะโล่งเลยเหลือเชื่อ
<chuckles> <laughs> ต้นไป
แต่กลับไทยคราวนี้อาจารย์จะพาแม่ไปแน่เลยจะไปหาอาจารย์จะไปเจอตัวจริงเอ๊ะจะเจอท่านพ่อสง่าไหมอาจารย์ด้วยอะไรเงี้ย
ครับ เจอได้เจอได้เจอได้เจอ อืมอืม
ตุ๊กตาต้องบอกอาจารย์ล่วงหน้าสักถามอาจารย์ก่อนว่าอาจารย์ว่างไหมเพราะว่าคือกลับไทยคราวนี้แน่นอนต้องไปกักตัวแน่นอน16วันแล้วเหลือเวลาก็แค่นิดเดียวเนี่ย
ได้ได้ได้ อืมอืม
แต่ไม่เป็นไรอยู่โคราชก็ไม่ไกลจากบ้านอาจารย์เราก็ขับรถไปได้ก็จะพาแม่พาน้องชายไปแล้วก็พา
ไม่ไกลไม่ไกล อ่า
คุณสามีไป
อ่าครับ
ด้วยอย่างเงี้ยไปเป่าหมดเลยนั่นแหละ
อ่าดีดี ได้ได้ยินดียินดี